暑い。
ครับ
暑いmean you know
พอ ไหมคะ
You know 暑い
ร้อนไหมคะ
เริ่มนะคะ
ร้อน ร้อน
ร้อน
very
เริ่มไหม
とても暑いです。
สวัสดีค่
とても
อ๋อโอเค
ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ อ่ะให้เริ่มต้นโคโคโรทักทายก่อนเลยเป็นภาษาญี่ปุ่น
はい、日本語でご挨拶をお願いします。
はい、皆さんこんにちは。PSYCHICFEVER の小波津心です。สวัสดีครับทุกคนผมชื่อโคโคโรจาก PSYCHICFEVER ครับ
เออ
ค่ะ
มาอยู่ประเทศไทยนี่พูดไทยเก่งขึ้นเยอะเลยนะคะ
タイは長いですかね。すごいタイ語が上手で。
ขอบคุณครับ 2ปี
<laughs> 2 ปี
อยู่2 ปีครับ
อ๋อเป็นยังไงบ้างคะวันนี้ขึ้นโชว์กับเฟิร์สด้วย
เก่ง
本日どうでしたか？一緒にステージを演じまして。
はい。ファーストさんとは僕たちが初めてタイに来た時にもお会いしたことがあったので、またこうして一緒に歌うことができてとても幸せな気持ちです。
ค่ะจริงๆแล้วก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะเพราะว่าตอนที่มาไทยครั้งแรกเนี่ยก็ได้เจอกับคุณเฟิร์สค่ะแล้วครั้งเนี้ยก็เป็นเหมือนมีโอกาสได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งคือได้ขึ้นเวทีด้วยกันร้องเพลงด้วยกันรู้สึกแบบดีใจมากๆค่ะ
เออเมื่อกี้เห็นเฟิร์สบอกว่าเราโคโคโรเป็นไกด์
ครับ
แบบร้องช่วยร้องเพลงได้เยอะเลย
ใช่ครับในห้องอัดครับ
今回一緒にできて、心さんが結構リードしていただいて、とても歌いやすかったです。
ไม่ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่
ไม่ใช่ เออเราแล้วเราร้องเพลงไทยยากไหมคะ
タイ語の曲って結構難しいんですか？
ยากมาก ยากมากแน่นอนครับ
ยากมากอ๋อ
ยากมากค่ะ
本当に難しくて、本当にこの曲も何度も歌わせていただいてはいるんですけど、今回も苦戦した部分はありまして、その都度ファーストさんにも教えてもらったりっていうのをしてました。
はい。อืม ค่ะก็ค่อนข้างยากมากๆค่ะโดยเฉพาะครั้งนี้เหมือนกันก็มีการฝึกร้องค่ะหลายครั้งแล้วก็เรื่องการออกเสียงนี่ก็จริงๆแล้วได้คุณเฟิร์สอะค่ะช่วยสอนด้วยทำให้เพลงในวันนี้ค่ะที่ขับร้องมาค่ะได้ง่ายขึ้น
อืมมีแบบว่าทั้งสองมีแบบสอนภาษาไทยภาษาญี่ปุ่นแลกเปลี่ยนกันไหมคะมีแบบ มีคำแลกเปลี่ยนกันไหมอะไรอย่างนี้
何かお互い日本語を教えてもらったり、タイ語を教えてもらったり、そのはい、なんかありましたか？その例えば。
そうですね。ありました。もちろん歌詞の部分も2人で練習し合ったんですけど、インタビューの時とかに、なんだっけな、お会いし、日本博で
はい。
อ่าใช่ใช่ใช่
待ってますっていうのを
はい。
教えました。
あ、日本博で
待ってますっていう。
待ってます。
はい。
อ่าค่ะเขาบอกว่าก็มันก็จะมีเรื่องการสอนภาษาเพราะว่าเราต้องร้องเพลงด้วยกันเรื่องอธิบายกันพวกเนื้อเพลงอะค่ะทีเนี้ยเขาก็บอกว่าคุณเฟิร์สเนี่ยได้มีสอนภาษาค่ะเรื่องคำที่แบบว่าไว้รอเจอกันที่นิปปงฮาคุค่ะでタイ語でって言うと
タイ語で
はい日本博
日本博で待ってます。
うん
เจอกันที่日本博ใช่ไหมครับ
ใช่
うん
ขอบคุณครับ
เก่งมาก เก่งมากพูดภาษาไทยได้เยอะมากเลยครับเพื่อน
本当にとてもタイ語がいっぱいしてます。
いやいやいや。
มีแบบอยากสอนภาษาญี่ปุ่นเฟิร์สไหมคะอยากให้เขาพูดภาษาอะไรไหม คำประโยคอะไรไหม
ファーストさんに何か日本語を覚えてもらいたいのがありますか？
อืม
さっきそれこそ最後
はい。
ステージ降りて「ゲマ」って言い合ってたんですけど、すっぎゃ
はい。สุดยอด
すっぎゃすっぎゃ
สุดยอด
はい。
は最高
ไซโก
最高。
最高。
ไซโก
これ very good 最高
ไซโก
最高最高แบบ
yes すっぎゃ
สุดยอด
ว่าสุดยอดดีที่สุดดีที่สุด
ぜひ覚えてもらいたいです。
เออ
ค่ะอยากให้ตอนที่ลงจากเวทีอะค่ะมีทุกคนจะชมว่าเก่งมากสุดยอดสุดยอดเขาก็อยากให้แบบไซโค
最高。
อืม
うん。
เออ
เฮ้ยน่ารักเพื่อน
แล้วสอนภาษาไทยเขาไปสิเลิศบางคนรู้จักไหม
อ๋อ รู้จักเอ้าเลิศคำว่าเลิศมันแปลว่าเหมือนแบบเยี่ยมแต่ว่ามันเกินคำว่าเยี่ยม
เออยอดเยี่ยมอะไร
ใช่
タイ語の今เยี่ยมの以上ですよ。
เยี่ยม อืม
เยี่ยม以上のเลิศ
เลิศ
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 เออต้องออกเสียงรอเรือต้องมาออกเสียง
เลิศ
แต่ถ้า
รอเรือชันนะ
แบบมันดีมากๆมันต้องเลิศ
เลิศ
あ、そうそう、だからすごいの伸びれば伸びるほど、その気持ちがめっちゃいいって、はい。
めっちゃいいいเลิศ
ใช่
はい、もう一回もう一回。
เออ ใช่ครับ
โอเคครับ
เออแล้วมีคำหนึ่งช่วงนี้กำลังฮิตเลยนะของ Gen Z อะไรเงี้ยอาจจะยังนะอะไรเงี้ยเรา
ครับ อ๋อโอ้ย
พูดได้ไหมคะ
อันนี้อาจจะเข้าใจยากนิดนึงนะครับคำว่าอาจจะยังในภาษาในตอนเนี้ยครับในยุคเนี้ยมันไม่ได้แปลว่าอาจจะแต่มันแปลว่าไม่เลย
ค่ะ อ๋
อืม
ใช่แต่มันดูสุภาพมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นอยากไปกินข้าวเออไปกินข้าวกันไหมแล้วเราตอบว่าอืมก็อาจจะยังนะแต่มันแปลว่าไม่ได้ไม่ไป
อ อ่า อ่า อ๋อ最近タイ人が流行り言葉ですよ。
อืม はい
อาจจะยังนะって言って、まあ、これ結構日本語に違いですよ。
อาจจะยังนะอืม
อาจจะยังนะって、
อาจจะยังนะ
っていうのが、もうちょっとかもしれない、もうちょっと待ってねっていう意味ですね。
ちょっと待ってねうん
ただそういう意味はもう行かないから。
行かない。
例えば、一緒にご飯行こうねって、อาจจะยังนะっていうのはもう行かない。ちょっと、
うんอาจารย์นะ
あ、そうそうそうはい。ちょっと
อ่า
ไม่ไป
พูดเก่งเนาะพูดภาษาไทยเก่งเนาะ
ไม่ไปแต่นี้ว่า言えない。
พูดได้เยอะมากครับ
พูดชัดกว่าพูดชัดกว่าพี่อีก
ไม่ไปว่า言えないから、ちょっと外で、
ยังไงก็ได้อาจารย์นะโอเคโอเคโอเค
あ、そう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 。
เออมาประเทศไทยนี่เราแบบว่าติดใจอาหารไทยไหมคะแบบเฟิร์สอยากแบบแนะนำให้โคโคโรทานอะไรไหมเมนูพิเศษ
โอ้โห ต้องถามโคโคโร่ก่อนว่าโคโคโร่กินเผ็ดได้ไหมครับ
辛いのが、
เฮ้ยเหมือนกันเลย
あ、
กินไม่ได้เหมือนกัน
<laughs> マサさんもกินไม่ได้
ไม่ชอบกินโอ้
ไม่
จริงเหรอ
ใช่จริง
Yes
จริง
อืม
ทุกอืมทุกหลัง
เออ
ทุกครั้ง
ทุกหลังสั่งผัดกะเพรา
อืม อ่าฮะไม่พริก
อ่ายังไม่เพลไม่ใช่เพลง
ไม่พริก อืม
yes
อืมค่ะก็คือไม่ใส่พริกนะคะ
เหมือนกันเลย
ซ้ำกัน
一緒です一緒。
same same
same same
โอเคถ้างั้นพาฝากให้เฟิร์สกับโคโคโรฝากแฟนๆติดตามมานะคะว่ามีโชว์วันไหนบ้างอะไรอย่างงี้ค่ะให้แฟน
まあ最後に
อืม
ショーがいつとか見に来てほしいとかあれば最後のご挨拶。
はいวันที่30พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ 30
พรุ่งนี้พวกเรา PSYCHICFEVER จะมี
อืม
โชว์ที่งานนิปปอนฮาคุเมนสเตะนะครับ มากันเยอะนะครับ
มากันเยอะๆนะคะ
โอ้
待ってます
เก่งมาก
เก่งมากเก่งมาก
เก่งมาก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะอ่าโอเคโอเค
อ่ะ
โอเค
ขอครับ
โอเคโอเค
วันที่ 31
<laughs> ครับ
31
31ผมก็จะมี stage
อ่
ด้วยครับ
ครับ
า first stage stage เดียว
はい
โชว์คนเดียวไหมคะ
คนเดียวครับ
อ่า
โอ
ใช่
้
โอเควันที่31 นะคะ
มาเจอกันเยอะนะครับ
โอเค
เก่งมาก
มาเจอกันเยอะนะครับขอบคุณครับ
มาเจอเพื่อนเยอะๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ถ่ายรูปแป๊บนึงนะคะถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง
เลิก
เลิศ
เลิก
<laughs>
เก่งมากเก่งมาก
ขอบคุณครับ
เลิศ